เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาจริง ๆ แต่ว่าเราก็มักจะมองข้ามอันตรายที่มันซ่อนอยู่ไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงโลกของความปลอดภัยทางไฟฟ้าที่มันสำคัญมากๆ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยสถานการณ์ง่าย ๆ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลย ซึ่งมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นอยู่ในบ้านหรือที่ทำงานของใครหลาย ๆ คนในตอนนี้เลยก็ได้นะครับ คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับว่ากำลังใช้หลอดไฟผิดขนาดอยู่หรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้นของอันตรายจากไฟฟ้าที่เจอบ่อยมาก แต่คนกลับมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ สิ่งนี้เรียกว่า overlamping ครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้หลอดไฟที่วัตต์มันสูงเกินกว่าที่โคมไฟเขาออกแบบมาให้ทนได้นั่นเอง คืออันตรายหลักของมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องแสงสว่างจ้าเกินไปนะครับ แต่เป็นความร้อนครับ ความร้อนที่มันสูงเกินไปนี่แหละคือตัวการสำคัญเลย
แล้วความร้อนที่ว่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง คือมันสามารถไปหลอมละลายฉนวนสายไฟ หรือแม้กระทั่งตัวขั้วหลอดเองเลยนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นแล้ว โอกาสที่จะเกิดการอาร์คหรือร้ายแรงที่สุดคือไฟไหม้ ก็สูงขึ้นมาทันที และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ถึงเราจะรู้ตัวแล้วเปลี่ยนหลอดไฟให้ถูกขนาดแล้วก็ตาม แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโคมไฟไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความเสียหายถาวรไปแล้วก็ได้นะครับ นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าทำไมการเลือกให้ถูกตั้งแต่แรกถึงสำคัญมากๆ จากความเสี่ยงที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะร้ายแรงมาก เรื่องพวกนี้เลยไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ นะครับ แต่มันมีกฎหมายรองรับอย่างจริงจังเลย พร้อมกับระบุหน้าที่ที่ชัดเจนสำหรับทั้งนายจ้างและลูกจ้างเลยทีเดียว
อย่างที่เห็นเลยครับ กฎหมายเขากำหนดรูปแบบความรับผิดชอบร่วมกันเอาไว้ชัดเจนมาก ฝั่งนายจ้างก็มีหน้าที่จัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย ติดป้ายเตือนต่างๆ ส่วนฝั่งลูกจ้างก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐาน แล้วถ้าเจออะไรที่มันดูไม่ปลอดภัย เสียหาย ก็ต้องรีบแจ้งทันที คือทุกคนมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อให้ที่ทำงานของเราปลอดภัยครับ
เอาล่ะ พอรู้เรื่องกฎหมายคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงภัยคุกคามหลักๆ สอง ประเภทกันดีกว่า ว่าไอ้กฎหมายและมาตรการความปลอดภัยพวกนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อป้องกันอะไรกันแน่
อันตราย สอง อย่างที่ว่านี้ก็คือไฟฟ้าช็อตกับ Arc Flash ครับ ซึ่ง สอง อย่างนี้มันต่างกันสุดขั้วเลยนะ ไฟฟ้าช็อตเนี่ยมันเหมือนฆาตกรเงียบ มาแบบมองไม่เห็น กระแสไฟมันจะไหลผ่านตัวเราไปเลย ส่วน Arc Flash เนี่ย โอ้โห มาแบบระเบิดตู้ม เป็นหายนะที่รุนแรง พลังงานมันจะแผ่สู่ร่างกายเรา การทำความเข้าใจความต่างตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับ เพราะวิธีป้องกันมันคนละเรื่องกันเลย
ไฟฟ้าช็อตเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเรา ดันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ
แล้วกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเลือกเดินทางในเส้นทางที่ง่ายที่สุด ที่มีความต้านทานน้อยที่สุด ซึ่งก็น่าเศร้าครับ ที่เส้นทางนั้นมักจะผ่านอวัยวะสำคัญสำคัญของเราไป แล้วความรุนแรงของไฟฟ้าช็อตจะมากน้อยแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับความต้านทานตามธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยแหละครับ หรือถ้าเรียกแบบเป็นทางการหน่อย เขาจะเรียกว่า impedance ลองนึกภาพว่ามันเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางไฟฟ้าส่วนตัวของแต่ละคนก็ได้ครับ ซึ่งค่านี้มันก็ต่างกันไปมากเลยนะ ในแต่ละคน แล้วก็ในแต่ละส่วนของร่างกายด้วย
โอเค ทีนี้มาดูภัยคุกคามตัวที่ สอง กันบ้าง อันนี้จะมาในรูปแบบของการระเบิดที่รุนแรงกว่ามากๆ มันคือการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่เรียกว่า Arc Flash ครับ
คือต้องบอกว่า Arc Flash มันไม่ใช่แค่ประกายไฟธรรมดานะครับ แต่มันคือการระเบิดของพลังงานแบบวินาศสันตโรเลย ที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ อุณหภูมิเนี่ยพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์อีกนะครับ แล้วทองแดงในสายไฟมันระเหยแล้วก็ขยายตัว หมื่นหกพัน เท่า เสียงที่ดังออกมาก็เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล ดังกว่าเครื่องบินเจ็ตอีก ยังไม่พอนะ ยังมีเศษโลหะหลอมเหลวที่กระเด็นออกมาด้วยความเร็วสูงอีก มันคือหายนะดีๆ นี่เองครับ
พอเห็นภัยคุกคามที่มันน่ากลัวขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะคือเกราะป้องกันของเรา เราจะมีวิธีรับมือกับมันได้ยังไง
แน่นอนครับว่าเพื่อป้องกันเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ มันต้องมีอุปกรณ์พิเศษ ก็คือชุดป้องกัน Arc Flash หรือที่เรียกว่า พี พี อี นี่แหละครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นระดับต่างๆ เลย ตามความรุนแรงของอันตรายที่อาจจะเจอ ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ไปจนถึงระดับ สี่ ยิ่งเสี่ยงมาก เกราะก็ต้องยิ่งหนา ยิ่งป้องกันได้สูงขึ้นตามไปด้วยครับ
เมื่อกี้คือการป้องกันในระดับอุตสาหกรรม ที่ต้องเจอกับความเสี่ยงสูงๆ ใช่ไหมครับ แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ อ่า ในบ้านในที่ทำงานของเรา ก็มีแนวป้องกันด่านแรกอยู่ครับ นั่นก็คือเจ้า Circuit Breaker ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่เอง ภายในไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ที่เราเห็นกันจนชินตานี่นะครับ จริง ๆ แล้วข้างในมันมีกลไกป้องกันที่ซับซ้อน แล้วก็แตกต่างกันถึง สอง อย่างทำงานร่วมกันอยู่ข้างในครับ
กลไกแรกเนี่ยเรียกว่า thermal trip มันจะป้องกันความร้อนที่ค่อยๆ สูงขึ้น อย่างเช่นเวลาที่เราเสียบปลั๊กใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ามากเกินไป พอมันร้อนถึงจุดหนึ่ง มันก็จะตัด ส่วนกลไกที่สองเนี่ยเรียกว่า magnetic trip อันนี้จะทำงานทันทีเลยครับ เมื่อเกิดการลัดวงจร กระแสไฟกระชากแบบรุนแรง ปุ๊บ มันตัดปั๊บเลย ก็คือป้องกันทั้งภัยที่มาแบบช้าๆ แล้วก็ภัยที่มาแบบฉับพลันเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากเบรกเกอร์ธรรมดาแล้ว มันยังมีเบรกเกอร์ชนิดพิเศษอีกนะครับ ที่เปรียบเสมือนฮีโร่เลย เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิตคน จากไฟฟ้าช็อตโดยเฉพาะครับ ถ้าดูจากตารางนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นครับ เจ้า RCD เนี่ยมันจะไวต่อกระแสไฟรั่วมากๆ แม้จะรั่วไปแค่นิดเดียว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีคนกำลังโดนไฟดูด มันก็จะตัดวงจรทันทีเลย ส่วน RCBO เนี่ยคือตัวท็อปครับ เพราะมันรวมเอาความสามารถในการป้องกันทุกอย่าง ทั้งไฟเกิน ไฟลัดวงจร แล้วก็ไฟรั่ว ไว้ในอุปกรณ์ตัวเดียวเลย ครบจบในที่เดียวครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ ในสถานการณ์ฉุกเฉินทางไฟฟ้าทุกกรณีนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด และต้องทำเป็นอันดับแรกเสมอ ก่อนที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
นั่นก็คือต้องตัดแหล่งจ่ายไฟก่อนเป็นอันดับแรกเสมอครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ห้ามเข้าไปสัมผัสตัวผู้ประสบเหตุเด็ดขาด จากนั้นค่อยหาวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้า อย่างเช่นไม้หรือผ้าแห้งๆ ไปเขี่ยหรือผลักตัวเขาออกมา แล้วก็รีบโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน หลังจากนั้นค่อยตรวจสอบการหายใจ ชีพจร แล้วก็เริ่มปฐมพยาบาล ลำดับขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุ โดยที่เราเองก็ต้องไม่กลายเป็นผู้ประสบเหตุไปอีกคน
ทีนี้ในระดับมืออาชีพ เขาจะมีมาตรฐานที่เรียกว่า Lock out Tag out ด้วยครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ มันก็คือการเอากุญแจไปล็อกที่ตัว Circuit Breaker เลย แล้วก็ติดป้ายเตือนไว้ เพื่อให้แน่ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า วงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ถูกเปิดใช้งานอีก ในขณะที่ยังมีคนกำลังทำงาน หรือกำลังได้รับการช่วยเหลืออยู่ครับ เป็นการป้องกันแบบจับต้องได้เลย
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ พอเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงจากไฟฟ้า มันมีทั้งแบบที่มองเห็น และแบบที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะหันกลับมาตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยทางไฟฟ้า ในบ้าน แล้วก็ในที่ทำงานของพวกเรากันอย่างจริงจัง เพราะบางทีผู้พิทักษ์เงียบๆ และอันตรายที่ซ่อนอยู่ในกำแพงรอบตัวเราเนี่ย อาจจะต้องการความใส่ใจจากเรามากกว่าที่เราเคยคิดก็ได้นะครับ